สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์แล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว มื้อนี้ก็เข้าสวนแต่เช้าจ้ะ เช้าก็บ่อันนี้ปานใดดอกจ้ะสิ10 โมงแล้วแม่จ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์มาเฮ็ดไอ้ อิหยังอะ ค้างไอ้ บักถั่วกับค้างบักแตงจ้ะเพราะว่า มันเหลือมันรอดตายจาก อากาศหนาวแม่จ้ะมันขึ้นแล้วมันแต่ว่ามันขึ้นหน่อยๆมันขึ้นบ่หลายแม่จ้ะมีบ่กี่ต้นแม่ทิพย์ก็เลยเอาไม้เสียบเอาแม่จ้ะเพื่อนๆ เอาไม้เสียบเอา แล้วก็สิมาใส่ปุ๋ยเร่งใส่ปุ๋ยคอกเร่งเขาขึ้นจ้ะเพราะว่า เขาเพิ่งเริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วเพิ่งเริ่มต่อยอดต่อหยังสิแม่จ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์ก็เลยสิมาเร่งเขาแน่เพราะว่า มันมีแดดนะจ๊ะมื้อนี้แดดก็ฮ้อนฮ้อนจ้ะมื้อนี้แดดฮ้อนอีหลีจ้ะ แม่ทิพย์ก็ใส่แล้วจ้ะใส่ค้างเขาแล้วแล้วเนาะ สิมาใส่ปุ๋ยบัดที่นี่ ใส่ปุ๋ยไปใส่นำกันจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เขาเพิ่งเริ่มแบบว่า ต่อยอดไหมจ้ะ ต่อยอดแม่ทิพย์ก็เลยเอาไม้มาเสียบเอาปีนี้เพราะว่ามันบ่หลายแม่จ้ะบ่หลายต้นเพราะว่า เขารอดตายจากหนาวอะจ้ะมีบ่กี่ต้นเองจ้ะ เขาเริ่มต่อยอดแม่จ้ะแม่ทิพย์ก็เลยเอาไม้มาเสียบ ให้เขาขึ้นจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดเป็นไอ้ค้างให้เขา นี่จ้ะตัวนี้ ตัวนี้ก็มีอยู่ จักต้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มีอยู่12ต้นจ้ะเพื่อนๆ12ต้นแม่ทิพย์ก็เลยเฮ็ดจังสีเอาจ้ะ เฮ็ดแบบ จับจุ่มเอาแม่จ้ะเอาไม้จุ่มเอา จังสีจะเฮ็ดค้างเขาขึ้นจังสีเลยเพราะว่า บ่อยากเฮ็ดยุ่งยากเพราะว่ามันบ่หลายแม่จ้ะมีแค่นี้มันเหลือจาก ให้ที่เขารอดหนาวแม่จ้ะเพื่อนๆก็บัดที่นี่สิมาใส่ปุ๋ย ปุ๋ยมันก็มีอยู่สิมาใส่ปุ๋ย บักแตงแม่ทิพย์ก็เหลือซ้ำนี่เองจ้ะเพื่อนๆเหลือซ้ำนี่ เนี่ยที่เขารอดหนาวนะจ๊ะ ก็เลยสิมาใส่ปุ๋ยคือกันจ้ะใส่ปุ๋ยคอกแม่จ้ะเพื่อนๆ เหลือจักต้นเหลืออยู่6ต้นจ้ะเพื่อนๆบักแตงอะเหลืออยู่6ต้น ก็เฮ็ดค้างแบบง่ายๆจะเฮ็ดขึ้นจังสิเอาเลยแม่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยเฮ็ดขึ้นจังสิเอาเลยเอาไม้เสียบ แล้วก็เอาเสียบผูกให้เขาขึ้น จังสิจ้ะ เฮ็ดง่ายๆเพราะว่ามันบ่หลายต้นแม่จ้ะเพื่อนๆเขารอดไอ้จากหนาว นี่แหละจ้ะปีนี้ปลูกผักยากจ้ะเพื่อนๆ ปลูกผักบ่คือปีกายปีกายขึ้นดีดีหยังก็เลยจ้ะปีนี้บ่จ้ะเพื่อนๆตายหมด เพราะว่าอากาศมันบ่เป็นใจจ้ะ ก็ สิใส่ปุ๋ยบัดที่นี่ คือกันจ้ะเนี่ยม้วนนี่มึงไปที่เฮ็ดแบบว่า มันลาแล้วหูแล้ววันบ่ได้กินแม่จ้ะแต่ว่าแม่ทิพย์ก็เอาลงแบบจังสีเลยแม่จ้ะเพื่อนๆตัวนี้เป็น แคนตาลูปแคนตาลูปแม่ทิพย์เก็บในไว้เองนะ แม่ทิพย์ก็เอาจุ่มลงสิเลยหูอยู่วันบ่ได้กินบักแตงโม จุ่มลงเพราะว่ามันลาแล้วมันบ่ได้กินแล้วจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ ถั่วลันเตาแม่ทิพย์จ้ะเพื่อนๆเขาออกหมากออกดอก ออกหมากแล้วจ้า ออกหมากแล้วแต่ว่า ข้างล่างอ่ะ มึงเนี่ยจ้ะ มึงข้างล่างเด้อจ้ะ แม่ทิพย์ได้ลื้อผ้าคลุมออกแม่จ้ะเพื่อนๆเพราะว่า บ่ลื้อบ่ได้จ้ะ โตโกเฟอร์มันเป็นโตขึ้นหนูอะจ้ะ มันมากัดต้นแม่จ้ะเพื่อนๆมันมากัดต้นกิน กัดขาดเลยเด้อจ้ะมันบ่ได้กินแบบธรรมดามันกัดเงาแม่จ้ะ เนี่ยเห็นบ่จ้ะ เขากัดเงาสิขาดเลยจ้ะ กะแม่ทิพย์ก็เลยต้องได้ลื้อออกแล้วกะ ขุดแม่จ้ะ ขุดไล่ตามไอ้ ลูกเขาที่เขาเดิน หากินกลางคืนแม่จ้ะมึงแม่ทิพย์ขุดออก เต็มเลยจ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์ขุดออกจาก ขุดบ่ให้เขาเข้ามานะจ้ะเพราะว่าถ้าบ่ขุดออกเขาเข้ามาเขาก็มาหากินกลางคืนเขาก็มาหากินคือเก่า แม่ทิพย์บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังไดแก่นะ แม่ทิพย์ก็เลยต้องขุดฮู้ออกซั่นจ้ะ ที่จริงอ่ะเขาขึ้นหลายเลยจ้ะ งามแล้ว เพราะว่าถ้ามีแดดหน่อยนึงนี่ พืชผักนี่ก็สิงามขึ้นเลยแม่จ้ะเพื่อนๆ ถ้าบ่มีแดดนี่คือว่าอยู่ปานนั้นนะจ้ะบ่ใหญ่จักเที่ย นี่พ่อเก็บเลยจ้ะนี่พ่อเก็บแล้ว ปีนี้สิเหลือไว้แต่เนิ่นๆจ้ะเหลือไว้แบบทำพันธุ์แม่จ้ะมึงเขากัดขาดจ้ะเพื่อนๆกัดขาดเยอะมากเลยจ้ะ ที่จริงอ่ะวิธีมีหลายกว่านี้แต่เขามากินเขากัดขาดเมิดกัดขาดเมิดจังซี่นะจ้ะเพื่อนๆนี่ไง จังว่ามันได้เหลือหลังห่างๆจ้ะ มึงไง พี่เสือ นี่จ้ะ ถ้าบ่ขุดออกถ้าบ่ขุดลูกเขาออกแม่จ้ะเขาก็สิมาคือเก่าจังซี่นะแม่ทิพย์ก็เลยต้องได้ขุดนี่ ขุดลูกออก เขาอันนี้ตายเมิดเขากัดเงา เขากัดเงาตายเมิดจ้ะเพื่อนๆ นี่เสีย ดกอย่าดกงาม นี่ มึงเข้าขึ้น กะสี เก็บไว้ทำพันธุ์แต่เนิ่นๆจ้ะเพราะว่าปีกายแม่ทิพย์เก็บหลาแม่จ้ะ สัวเกือบมันบ่ได้แม่จ้ะเพื่อนๆเก็บ เม็ดเขาไว้ทำพันธุ์แม่จ้ะ อันนี้คือกันจะทั่วสิได้เก็บแต่เนิ่นๆจ้ะ เพราะว่าจังสิบ่ได้ไปหาซื้อใส่นะเพราะว่าเก็บ ไปหาซื้อก็จำบ่ได้ได้จำซื้อพันธุ์บ่ได้แม่จ้ะเพื่อนๆว่ากับของซื้อพันธุ์อีหยังสินะเพราะว่ามันหลายมันมีหลายพันธุ์แม่จ้ะ เนี่ยก็เลยต้องเก็บตัวเก่าไว้เก็บแต่เนิ่นๆแม่จ้ะ ปีกายแม่ทิพย์เก็บล่ะ เกือบบ่ได้จ้ะบักทั่วนี่เกือบบ่ได้เลย แต่นิดเดียวเดี๋ยวบ่กี่ใน ถั่วลันเตา งามจ้ะนี่พ่อกินแล้วเด้อจ้ะนี่พ่อกินแล้วนี่พ่อเฮ็ด พ่อผัดพ่อเฮ็ดใส่สลัดแล้วจ้ะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเพราะว่า ถ้าเขาแก่ก็สิเอาไว้เอาพันธุ์เขา ขุดจนเละหมดแม่จ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์ขุดจนเละหมดจ้ะเพราะว่าบ่ขุดบ่ได้ คันบ่ขุด ลูกเขาที่เขาเดินหากินกลางคืนน่ะ บ่ขุดออกเขาก็เข้ามาหากินมากัดมาหยังคือเก่าจ้ะ แม่ทิพย์ก็เลยต้องขุดออกเนี่ยขุดจนเละหมดเลย พูดนะ นี่แหละจ้ะถั่วลันเตา เฮ็ดข้างทั่วจ้ะมื้อนี้หดสวน หดสวนเฮ็ดข้างทั่ว ข้างบักทั่วบักแตง เลาะสวนคือเก่าจ้ะ ต้นแอปเปิลจ้ะปีนี้บ่มีลูกเลยจ้ะเพราะว่าปีกายนี่แม่ทิพย์ตัดแต่งเขาแม่จ้ะต้นเขาสูงเนาะจ้ะเนาะแม่ทิพย์ตัดแต่งเขา ให้เขาแตกขึ้นใหม่แม่จ้ะปีนี้เลยบ่มีลูกเนี่ย เพิ่งจะ แตกขึ้นจ้ะเพื่อนๆสิรอปีหน้าพุ่นละจ้ะจังสิมีลูกต้นนี้เพราะว่าบ่อยากให้เขาสูงแห้งแม่จ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์ก็เลยตัดแต่งเขาออก ตัดแบบว่าตัดข้างบนออกเลยแม่จ้ะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็เป็นแก่นตะวันแม่ทิพย์จ้ะแก่นตะวันแม่ทิพย์ขึ้นสูงเลยจ้ะ ขึ้นสูงแล้ว เนี่ย เพียงบาเลยจ้ะ เพียงบาแม่ทิพย์แล้ว แก่นตะวันนี่จ้ะ แม่นไปหมดเลยจ้ะลายเลี้ยงลายไปหอดสูดผุนมาบเลยจ้ะเพื่อนๆแก่นตะวัน หดน้ำไปจ้ะ เอาจ้า คลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามากำลังใจแม่ทิพย์ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเขามาหา จังนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ทิพย์น้ำแน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจหรือเพื่อแม่ทิพย์อัพคลิปใหม่ๆลงไปก็จะได้เห็นง่ายๆจ้ะ สำหรับคลิปนี้แม่ทิพย์ไปเลยจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย